ผมณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา เขตอำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดา พรรคภูมิใจไทย ท่านประธานสภาที่เคารพครับ วันนี้เรามาพิจารณาพระราชกำหนด3ฉบับแต่ฉบับที่ผมจะอภิปรายก็คือ พระราชกำหนดการกู้เงินท่านประธานครับวันนี้ผมอาจจะโชคร้ายหน่อยครับ ที่เป็นคนสงขลาเพราะว่าวิกฤตโควิดนะครับ ในจังหวัดสงขลาถือว่าอยู่ในขั้นที่รุนแรงเรามีชายแดนนะครับด่านประดังเบซาที่ด่านนอกที่ด่านนาทวีซึ่งเป็นเส้นทางนะครับของพี่น้องที่เดินทางมาจากประเทศมาเลเซีย เราต้องเตรียมความพร้อมต้องมีการล็อกดาวน์ และต้องมีการระดมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านทหารตำรวจทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สงขลาเราแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นเราสามารถผนึกกำลังสู้ นะครับกับโรคร้ายได้ท่านประธานสภาที่เคารพครับ โอกาสดีที่ท่านนายกอยู่ในห้องประชุมนะครับผมในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมีชาวบ้านฝากคำถามมาหลายข้อ ท่านนายกตอบได้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังตอบได้และผู้อำนวยการ แต่ละกรมนะครับที่นั่งอยู่ ชาวบ้านก็ถามว่า ไอ้เงินกู้1ล้านล้านนี่ครับ ทำไมต้องกู้ด้วย ข้อที่2นะครับ กู้แล้วเอาเงินไปทำอะไร ข้อที่3แหล่งเงินกู้จากที่ไหน มีวิธีการอย่างไร ข้อที่4นะครับ ประชาชนชาวไทยจะได้อะไรจากเงินกู้1ล้านล้าน นี่ก็คือเป็นคำถามของชาวบ้านนะครับ ท่านประธานสภาที่เคารพครับวันนี้พรก.เงินกู้ น้อยนิดครับ มี11มาตรา มาตราที่สำคัญท่านประธานครับมาตราที่1เลยครับระบุไว้เลยครับพระราชกำหนดนี้ให้อำนาจ กระทรวงการคลัง นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟู ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ให้อำนาจของกระทรวงการคลังผมเลยอยากถามว่าวันนี้ คนที่ต้นคิดพรก.ฉบับนี้ คือรัฐบาล หรือว่าข้าราชการประจำ เพราะพวกเราต้องรับผิดชอบ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ต้องรับผิดชอบ ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบ พวกผมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร500คนก็ต้องรับผิดชอบสวอีกก็ต้องรับผิดชอบครับท่านประธานเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการเตือนสติจากเพื่อนฝ่ายค้าน และพี่น้องฝ่ายรัฐบาลที่จะมาเตือนสติในการทำงานให้รอบคอบท่านประธานสภาที่เคารพครับ มาตราที่ 3 เพื่อประโยชน์ในการแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่รับผลกระทบ การระบาดโรคโควิด ให้กระทรวงการคลังอนุมัติคณะรัฐมนตรี กู้เงินบาทหรือเงินตราต่างประเทศหรือออกตราสารหนี้ เห็นไหมครับ มอบหมายให้กับกระทรวงการคลัง ไปกู้ ก็จะเลยเห็นความสำคัญนะครับว่าวันนี้พรก.ของเรานะครับ ผมจะไปดูที่มาตราที่ 5 ครับ เป็นมาตราที่จะไปอธิบายต่อใน3ก้อน ท่านประธานที่เคารพครับ มาตราที่ 5 เงินกู้ตามพระราชกำหนดนี้จะนำไปใช้เพื่อการอื่นนอกจาก3ก้อนดังกล่าวที่ผมจะพูดถึง ไม่ได้ 1. เพื่อแก้ไขปัญหาระบาดของ โรคไวรัสโควิด 2. เพื่อช่วยเยียวยา 3. เพื่อฟื้นฟู สรุปง่ายๆครับ ก้อนที่1ก็คือเพื่อการสาธารณสุข ก้อนที่2คือเพื่อการ เยียวยาก้อนที่3ก็คือเพื่อการฟื้นฟู วรรคสุดท้ายของพรก.ฉบับนี้ นะครับ มาตราที่10ภายใน60วันนับตั้งแต่วันสิ้นปีงบประมาณให้กระทรวงการคลังรายงานการกู้เงินตามพระราชกำหนดนี้ ที่กระทำในปีงบประมาณที่ล่วงมาแล้ว ให้สภารับทราบ โดยรายงานดังกล่าวอย่างละเอียดต้องระบุรายละเอียดของเงินกู้วัตถุประสงค์ของการใช้จ่ายเงินกู้รวมถึงผลสัมฤทธิ์ นี่แหละครับท่านประธานครับ มาตราที่10ก็คือมาตราที่จะมีการตรวจสอบการใช้เงินของคณะกรรมการที่ ท่านนายกตั้งขึ้น มาตรา11มาตราสุดท้ายก็เหมือนเดิมอีกครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษา ตามพระราชกำหนดนี้ ท่านแบกภาระหนักครับ ท่านรัฐมนตรี ท่านประธานที่พบครับ ผมจะพาไปดูก้อน3ก้อนที่ผมอภิปราย เราไปกู้เงิน1ล้านล้านบาท ต้องกู้หมดไหมครับ ไม่จำเป็นครับ กู้ตามความจำเป็น นะครับในการอนุมัติไปแล้ว ก้อนที่1ครับ กระทรวงสาธารณสุข ได้รับเงิน1ก้อนก็คือ 45,000 ล้านบาท เอาไปทำอะไรครับพี่น้องโทษนะครับเอาไปทำอะไรครับท่านประธาน เอาไป เป็นค่าใช้จ่ายชดเชยค่าเสี่ยงภัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลอสม.รวมไหมครับ เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสาที่ไปร่วมปฏิบัติงาน รวมอยู่ในนี้ไหมครับ ท่านประธานครับวันนี้อสม.ฝากบอกสส อภิปรายในสภาให้หน่อย พวกเราไม่ได้ต้องการอะไรมากอยากให้รัฐบาลดูแลเรื่องสวัสดิการอสม.1 ล้านกว่าคน เงินเยียวยา และก็ค่าตอบแทนที่สมควรแก่เหตุ สุดท้ายที่เขาต้องการคืออะไรครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ข้อนี้สำคัญที่สุด เป็นไฮไลท์ที่ผมจะอธิปราย งบประมาณที่ จัดสรรให้กับการสาธารณสุข 4.5 ล้านล้านนะครับ 45,000 ล้านบาท ไปทำอะไรครับ ยารักษาโรค คิดนะครับวัคซีนและ ซื้อวัคซีนมาป้องกันคนไทย 4.5 ล้านครับท่านประธาน 45,000 ล้าน คนไทยมี 70 ล้านคนครับ สมมติว่าอีก 3 เดือนข้างหน้าวัคซีนปรากฏว่า คิดค้นขึ้นมาได้ คนละ 1,000 บาท เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ 70,000 ล้านบาท สมมติว่าวัคซีนขายถูกๆครับ500 บาท ต้องฉีดคนไทยทุกคน ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ 35,000 ล้านบาท แต่งบประมาณที่ กันไว้ให้ 4.5 ล้านล้าน มันเป็นงบที่ น้อยมาก เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เรื่องสาธารณสุขครับ เรื่องเยียวยาก็เรื่องที่ตามมาเรื่องฟื้นฟูก็เรื่องที่ตามมา สิ่งที่เห็นแล้วน่ากลัวและก็โชคร้ายที่สุดก็คือ งบประมาณ 100% ครับท่านประธาน เป็นงบสาธารณสุขดูแลเรื่องสุขภาพของคนไทยในช่วงโควิด และหลังโควิด 4.5% และเป็นงบประมาณในการเยียวยาให้เกษตรกรให้กับ คนว่างงานให้กับเด็กคนพิการผู้สูงอายุครับ 555,000 ล้านบาท คิดเป็น 55.5% ก้อนที่ 3 ครับ กรอบวงเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม 400,000 ล้านบาท คิดเป็น 40% วันนี้เรากำลังเผชิญกับ ภัยอันตรายก็คือโควิด ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ 4.5% ไปเยียวยา 55.5 จะไปฟื้นฟูอีก 40% ท่านประธานรู้ไหมครับฟื้นฟูเอาไปทำอะไร มีการ video conference กระทรวงมหาดไทย สภาพัฒน์ สำนักงบประมาณ สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดให้รีบส่งโครงการ เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับถนนหนทาง เพื่อ ฟื้นฟูครับ ผมก็เลยบอกครับวันนี้ สิ่งที่พวกเราย้ำเตือนนะครับ พวกเราเป็นห่วงสถานการณ์โควิด วันนี้ทุกคนพยายามบอกว่าอย่ากาดตก อย่ากาดตก ประเทศยุโรปประเทศสหรัฐอเมริกายังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น วันนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลขอบคุณท่านนายก ขอบคุณคณะรัฐมนตรีคณะทำงานที่ยับยั้ง ในการแพร่กระจายของเชื้อโรค ให้คนไทยรู้สึก มีหวังขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากเรามีความหวังแล้วเงิน1ล้านล้านบาท ที่เราจะเอามาใช้นี่ครับ ผมอยากให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ วันนี้นะครับ เอาเงิน4แสนล้านนะครับไปลงทุนดึงนักท่องเที่ยวมาครับไม่มีใครมาหรอกครับ เงิน4แสนล้านบาทไปเรียกนักลงทุนจากทั่วโลกมาไม่มีใครมาหรอกครับ ต้องเอาเงินส่วนนี้นะครับในมาตราที่5ก้อนที่3นะครับก้อน4แสนล้านเนี่ยสามารถคืนไปที่ก้อนที่1ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องสร้างความมั่นใจในขณะนี้ก็คือ ระบบการสาธารณสุข และต้องเร่งหาวัคซีนและต้องเร่ง เอาวัคซีนไปฉีดให้กับคนไทย ผมไม่อยากให้ กระทรวงการคลัง กรมที่เกี่ยวข้องนะครับผมบอกแล้วนะครับวันนี้ผม มั่นใจนะครับว่า ท่านรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นคนคิดทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเราเองเราต้องร่วมกันสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะบอกว่า รัฐบาลเองนะครับ อยู่ในภาวะที่ล่อแหลม ในเรื่องของการโจมตีเพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบวันนี้ ท่านประธานรู้ไหมครับ โครงการเกษตรกรคนไทยไม่ทิ้งกันที่บ้านผมที่นาทวีครับ มีคนไปรอคิวตั้งแต่ 1:30 ครับท่านนายกครับ 1:30 นะครับ ไปรอคิวเสร็จต้องเอารองเท้านะครับเรียงจากทางประตูเข้า เป็นร้อยครับ ผมนะครับเป็นสสในพื้นที่ต้องทำหน้าที่เป็นนายแบงค์ครับ ไปอธิบายกับชาวบ้าน ไปอธิบายเรื่องอะไรครับเรื่องบัญชีไม่เดิน2 ปี เรื่องบัญชีไม่ผูกกับ พร้อมเพย์ เรื่องบัญชีไม่ได้แจ้ง ผมต้องเดินทางไปแต่ละธนาคารเพื่อไปอธิบาย ต้องไปเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรด้วยครับ ไปอธิบายให้กับชาวบ้าน ว่าเกษตรกรที่มีคุณสมบัติ ต้องไปขึ้นทะเบียน หลังปี 62 63 เห็นไหมครับ พวกเราในฐานะสสผมมั่นใจนะครับว่าวันนี้ แต่ละคนแต่ละพื้นที่เนี่ยจะสะท้อนมาอย่างที่รัฐบาลถ้าเกิดท่านประธานอยากฟังคำชมนะครับ ท่านจะหลงทาง แต่ท่านฟังคำชมบ้างติบ้าง ผมคิดว่ารัฐบาลเราไปได้โอกาสนี้นะครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ท่านรัฐมนตรีทุกท่าน ที่รับฟังการอภิปรายของผมในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลและลูกชายผมก็ฝากขอบคุณและก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนายกด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ